สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับในการ แข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ในแอปหมากฮอสขั้นเทพ โอเคครับขึ้นไปเราจะเป็นมาตรฐานนะครับ คู่แข่งเป็นตัดหน้า เราก็ขึ้นไปปกติ ขึ้นมาทรงนี้ก็ไปทรงนี้ครับเผื่อได้ร่มเนาะ เผื่อได้ร่มแต่เขาน่าจะเป็นก้ามปู เป็นก้ามปูนะครับ อืม ไปทรงนี้ถ้าเป็นก้ามปู ก็แทรกเข้ากินเลยถ้าเข้ามาตีฉากอย่างนี้เนาะ หนึ่งแลกสองดีกว่าเอ้ยไม่ใช่หนึ่งแลกสอง เรากินหนึ่งก่อนเพราะว่าอีกหนึ่งตัว เราได้กินแน่ๆอยู่แล้วนะครับเราได้กินแน่ๆอยู่แล้ว ดักไปแล้วนะครับทีนี้ เขาหุบเข้ามาเพื่อที่จะมาเข้าฮอต เราขึ้นไป เขาหุบเข้ามาตัวนี้เราก็กันไว้ก่อน ให้เขาเดินไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็ยอมแพ้ไปนะครับ กระดานนี้ มาดูกระดานที่สองครับกระดานที่สอง โอเค โอเคครับไป ตัวนี้น่าจะเป็นอีปุ้มไม่เอ่ย ไม่ใช่นะครับสามตัวเรียงเลยสามตัวเรียง ไม่ใช่อีปุ้ม ขึ้นไปนะครับขึ้นไป ก็มาตรงนี้เราก็ ต้องโยนให้กินก่อนเนาะเวลาเจอสามตัวเรียงนะครับแล้วก็ค่อยแทรกเข้ากิน อ่าเขาก็เส้นมาตรงนี้ ออกมาตรงนี้ถ้าไปถ้าเดินสองไปหกแพ้นะครับ อย่าเดินนะ ต้องเดินตัวอื่นต้องเดินสิบเอ็ด สิบหกนะครับ สิบเอ็ด สิบหกถึงจะปลอดภัยนะครับ อย่าเดินสองไปหก ตัวนี้ขึ้นมานี่ หลบทางไว้ก่อน หวาดเสียวเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเขาเข้ากินฟรีแล้วเราก็หลบไม่ได้ด้วยก็ต้องเข้าฮอตไปครับ เข้าฮอตไปเขาเข้ากินฟรี เข้าฮอตก่อนเข้าฮอตก่อน ขึ้นมาแล้วไปดักสองตัวนี้ไว้ก่อน อืม จับยี่สิบเจ็ดครับ อ่าครับ คู่แข่ง นิ่งเลย ตอนนี้ผมกำลังมองวิอยู่ สิบวิแล้วนะครับ เก้า แปด อ่า แกน่าจะคิดอยู่ว่าจะใช้ตัวไหนเดินดี เดี๋ยวเข้านี่ก็มีสิทธิ์โดนสองอีกนะ ยี่สิบสาม ยี่สิบหกเลยดีไหม ยี่สิบสาม ยี่สิบหกเลยเนาะ ยิงสองไปเลยดีกว่า อ่า เราก็กินเลี้ยวมาทางนี้นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบหกเลย อ่า คู่แข่งยอมแพ้ไปนะครับ มาดูเกมที่สามที่สี่นะครับ ในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์เกมที่สามที่สี่ เดินเข้ามา คู่แข่งน่าจะเป็นมาตรฐานไหม ไม่ใช่นะครับ กึ่งๆจะเป็นสามตัวเรียงหรือว่าอีปุ้ม เอาแล้วเดินมาล่อเราแล้วทีนี้ สามเรียงหรืออีปุ้มอ่าอีปุ้มนะครับตกลงเป็นอีปุ้ม เราก็ไปตรงนี้ ขึ้นไปครับ โจะเข้ามา ลองเดินสิบมาสิบสี่ได้มีคนขอให้ผมเล่นแต้มนี้นานแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยเดินชอบ อ่าส่วนมากผมจะเดินเก้ามาสิบสาม เอาลองเดินสิบไปสิบสี่ดูนะครับ ถ้าเข้ามานี่เออจริงๆแล้วต้องมาอีกตัวหนึ่งไหม <laughs> จริงต้องมาสิบนะถึงถึงจะถูกต้องนะครับแต่เขามีบางคนเขาก็เล่นแต้มเสี่ยงก็มีนะครับ ผมลองเดินสิบไปสิบสี่ดู จริงๆต้องเดินสิบห้ามาสิบนะ ที่ถูกต้องของฝั่งอีปุ้มนะครับของฝั่งอีปุ้ม ถ้ามาตรงนี้มันมักจะเป็นรองหงาย มักจะเป็นรองสามตัวเรียงนะครับถ้าเดินสิบห้ามาสิบเอ็ด ถ้าสิบห้าไปสิบมันจะเป็นแต้มเสมอ อ่าครับกอดกอดกันเป็นอีปุ้มแล้วทีนี้ เราต่อเข้าไป อ่าโอเคนะครับ ขึ้นไป เอาละทีนี้เข้ามา ต่อขึ้นไปครับ ต่อขึ้นไป ทีนี้ กินครับผมกิน เข้าตาตรงนี่แหละเข้าตาตรง <laughs> เข้าตาตรงไปเลย โอเคครับ ไล่กินไม่ได้ เราต้องมาจับยี่สิบหกก่อน ไล่กินยี่สิบสามไม่ได้นะครับ ฮอตตายทันที ทีนี้เรามาไล่ตานี้ แบบนี้ถึงจะไล่ได้นะครับ แบบนี้ถึงจะไล่ได้ไล่มาเรื่อยๆ จับตรงๆนี่แหละ <laughs> ได้เปรียบนะครับเราได้เปรียบแล้วคู่แข่งยอมแพ้ไป คราวนี้เรา เราเดินก่อนนะครับเราเดินก่อน ทีนี้ผมจะขอเป็นญี่ปุ่มบ้าง เป็นญี่ปุ่มนะครับ ขอเป็นญี่ปุ่ม เว้นแต่คู่แข่งจะนี่นะ คู่แข่งขึ้นมาเป็นญี่ปุ่มครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินดู อ่าตั้งเราก็ตั้งหมากต่อนี่แหละ ผมจะลองเดิน เอา หนีบมางี้เสียเปรียบนะเนี่ย <laughs> อย่าหนีบอย่างนี้นะครับจริงๆต้องขึ้นแปดสิบสองนะคนนี้เดินผิดนะครับ ต้องขึ้นแปดมาสิบสองนี่ไงมันเสียเปรียบตรงนี้แหละ ขึ้นสองมาเจ็ดนี่เรียบร้อยเลยนะครับ เล่นกับญี่ปุ่นต้องเดินแปดไปสิบสอง คนนี้หนีบไม่เป็นนะครับ โอเคหนีมา เอ่อ ไล่กินเลยไล่กินตัวนี้เลย หนีไหม หนีมา ก็ไล่กินอีกนะครับไล่กินง่ายๆเลย อ่ายอมแพ้ไป มาดูเกมที่ห้าที่หกนะครับเนื่องจากเวลา ยังไม่ถึงสิบนาทีดีเนาะผมก็เลยแถมให้อีกคู่หนึ่งนะครับเอาเดินไหมนี่ เดินไม่เอ่ย เอาเดินแล้วครับทีนี้ เนื่องจากว่า จบสองคู่มันเพิ่งสิบนาทีนิดๆนะครับ ถ้าลองไปตัดออกก็จะเหลือไม่ถึงสิบนาทีผมก็เลยเพิ่มให้อีก คู่หนึ่งเลยนะครับคู่หนึ่งก็สองกระดาน ก็เป็น กำไรให้กับลูกค้านะครับ <laughs> กำไรให้กับผู้ติดตาม อีปุ้มไหมจะได้เป็นแนวทางอีปุ้มไปซะเลยชุดนี้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามไม่เอ่ย ผมว่าผมจะลองเดินอีปุ้มดูนะครับผมเดินอีปุ้มแล้วเกมหนึ่ง อันนี้เป็นมาตรฐานตัดเจ็ดนะครับ กินทางไหนเอ่ย กำลังคิดแน่ๆเลยว่า จะกินไปสิบเก้าหรือจะกินไปยี่สิบถ้ากินสิบเก้าเราเล่นดาวเหนือนะครับ ถ้ากินมาสิบเก้า เราเล่นดาวเหนือ ขึ้นมา สามสองยี่สิบเจ็ดไหม ต่อเลยนะครับทรงนี้มาก็ต่อเลย อ่าต่อมาทรงนี้ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ไปครับ ขึ้นไปครับไปเข้าฮอต ขึ้นมาเตรียมยิงสองหรือเปล่ายิงไม่ได้นะ ขึ้นไปร่มก็ไม่ได้นะครับ ต่อขึ้นมา ไปครับ มา เข้ากินครับเสียงน้องหมาดัง <laughs> ขออภัยนะครับ แต่หลายๆท่านก็น่าจะชินแล้วแหละเวลาดูวิดีโอของผมนะครับ น่าจะชินแล้วแหละ จับกินฟรีหนึ่ง เราน่าจะได้กินฟรีแหละนะครับ เราน่าจะได้กินฟรีขึ้นมา หนีขึ้นมา โอ้อันนี้เสร็จเลยนะครับเนี่ย เรียบร้อยนะครับจับกินทรงนี้ เราปล่อยให้กินเลยแหละ แล้วเราก็จะเดินสิบสาม สิบเจ็ดนะครับ โดนเดินทรงนี้ก็โดนสองทันที อ้าวปล่อยให้เวลาหมดซะอีกโอ้ยเจอจนได้อ๋อ ว่าจะปล่อยให้เวลาหมด กินพี่ท่าน <laughs> เออพี่ท่านน่าจะอึ้งทึ่งเสียวอยู่ว่า โดนได้ยังไงอะไรประมาณนี้ก็เลย เดินช้าหน่อยนะครับ ไปครับ กระดานที่หกครับ ไม่เดินซะแล้ว เอานี่มันไม่เดิน โอ้พี่แกทำให้ผมใจหายหลายเรื่องเลยนะเนี่ย เจอสองไปดอกเดียว พี่แกชะงักเลย ยังไม่แพ้นะครับ มันไม่มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้น ทุกแต้มมีสิทธิ์เสมอกันได้ชนะกันได้หมด ถ้าเดินถูกนะ มีข้อแม้ว่าถ้าเดินถูก ถ้าเดินผิดก็ ชนะแพ้ได้ทั้งหมดทุกเกมครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นมา ขึ้นไปครับ ดูซิเขาจะเผลอเดินสี่มาแปดไหม ถ้าเดินสี่มาแปดนี่โดนสามนะครับ มีใครเห็นไหมเอ่ย มีใครไม่เห็นก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ว่าถ้าเดินสี่มาแปดจะเดินจะโดนสามยังไง มีใครที่ดูไม่ออก บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครติดตามวิดีโอของผมประจำจะรู้ว่าจะโดนยังไงนะครับ ถ้าเดินสี่มาแปดนะ แต่ตอนนี้คู่แข่งไม่เดินซะแล้วครับ <laughs> ปล่อยเวลาหมดเฉยเลย โอ้โห โอเคนะครับ คู่แข่งปล่อยให้เวลาหมดเฉยเลย ทั้งๆที่เกมยังไม่แพ้นะครับผม โอเคครับ